แฟนโซนอัปเดตนะครับวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตโปรแกรมของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปี 2023 นะครับหรือว่าปีหน้าเนี่ยมีรายการแข่งขันเยอะมากนะครับอย่างต่ำๆเนี่ยก็คือ 5 รายการนะครับโดยที่แอดมินจะพูดเนี่ยไม่รวมรายการยิบย่อยอื่นๆอีกนะฮะซึ่งรายการที่1เนี่ยเป็นรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 นะครับที่ประเทศเวียดนามซึ่งก็ยังไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจนนะแต่มีทีมที่เข้าร่วม 16 ทีมซึ่งไทยเนี่ยอยู่กลุ่ม C ร่วมกับจีนฮ่องกงแล้วก็เนปาลนะฮะ ส่วนรายการที่2เนี่ยมหกรรมกีฬาซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชานะครับแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ถึง 16 พฤษภาคม 2023 นะครับ รายการที่4นะครับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ซึ่งยังไม่ระบุวันที่ชัดเจนและยังไม่ได้ประกาศประเทศเป็นเจ้าภาพในรอบสุดท้าย รายการที่4นะครับวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกซึ่งจะ qualify กันในวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2023 นะครับรายการนี้เนี่ยจะเอา 24 ทีมอันดับโลกที่ดีที่สุดซึ่งไม่นับรวมฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพเนาะก็รอติดตามกันนะครับ รายการที่5นะครับเป็นรายการมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมของเราของเอเชียเองนะฮะซึ่งเป็นการแข่งขันที่ย้ายมาจากปี 2022 มาแข่งในปี 2023 ซึ่งจัดที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยแข่งวันที่ 23 กันยาถึง 8 ตุลานะที่เมืองหางโจวนะครับประเทศจีนนะ แล้วก็รายการที่ไม่แน่ใจว่าจะจัดหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นรายการวอลเลย์บอลหญิงเวิลด์คัพนะครับซึ่งจะจัดที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพซึ่งรายการนี้เนี่ยทีมชาติไทยก็อาจจะได้มีโอกาสได้โควต้าไปแข่งในปี 2023 ก็ได้นะฮะถ้าอันดับโลกของเราเนี่ยดีกว่าเกาหลีใต้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราก็นำเกาหลีใต้อยู่นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่ารายการนี้เราจะได้ไปลุยหรือเปล่านะฮะ นี่ก็เป็น 6 รายการคร่าวๆนะครับที่มาอัปเดตให้กันฟังนะก็เพื่อนๆมีข้อมูลอย่างไรก็มาอัปเดตให้กันฟังได้นะครับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้นะครับผม